สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าไหนอ่ะ
มันจะไม่ได้หลายแบบ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง ชาบูอีกแล้วนะฮะ แชร์พิมพ์
นี่ไงมันมีหลายอย่างมันมีซุกี้ซีฟู้ดครบเครื่อง
โอ้หลายแนว คุณสุดท้ายเอาใครได้นะ
ไปเอาอันนี้ไปแล้ว
มีนี่บ่ไอ้ยังก็ อะไรนะเขาเรียกสวัสดีครับคุณเพื่อนสวัสดีคุณเพื่อนนะครับ อะไรนะมีไอ้ เต้าหู้ปะน้ำจิ้มเต้าหู้มีปะ
ไม่มี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีคนดู37คนนะครับ ครบเครื่องเรื่องชาบูพี่น้องครับอยู่ยโสธรพี่น้อง ของกินเพียบเลยนะฮะ อะไรนะ สวัสดีจ้าพี่เมย์สวัสดีพี่เมย์ด้วยครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ยังไง อันนี้คืออย่างนี้
ยำค่ะ
ตาแซ่บแท้มาพี่เมย์ครับมาครับ ชาบูครับชาบู กินล่อนะอีกแล้วไอโอ๊ต <laughs> มาจ้ามาครับเห็นแล้วอยากมาพี่น้องมา เอาเข้ามาหน่อยเดี๋ยว ที่ถ่ายรูปกันบ่ เออกูเทลง รถนี่แนวมันเทลงเลย สวัสดีคนดู41ท่านนะครับผม บ่ได้ว่าแนวจับมา เรื่องมันแนวจับมา เรื่องมันแนวใส่จับโทรศัพท์มาไว้ เออ สวัสดีนะครับสวัสดีครับพี่น้อง สาวๆไปเข้าห้องน้ำครับ ไอ้เจ้าคือเฮ็ดบาปข้างแท้แห้งใหญ่อยู่ <laughs> เอาคือพี่น้องขอโทษขออภัยสำหรับคนที่ <laughs> ผู้ผมนำหาโซซิลิกินพี่น้อง ไม่กว่าจะได้เจอร้านนี้นะ
ยากมากเลย
โอ้ยเขาไปหาในเมืองยโสพี่น้องปิดเบิร์ดพี่น้องครับ ตอนแรกว่าจะไปกินอาม่าชาบูนะแต่มันปิด กินปลาไหนกะบ่อ้วนกะแมนผีเย้าแหละเนาะจ้าโอ้ยอ้วนปวดพี่น้องใส่โพดอันนั้นเมียมาหน้าพี่น้อง กินไปเลยกับอ้วนมันเพียว สวัสดีคนดู43ท่านครับผมครับผมฝากแชร์ด้วยหน่อยนะฝากแชร์นะ โอ้ใครอันนี้ยังนะไอ้ น้ำใสป่ะ มีสองน้ำให้เลือกนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ พี่น้องบรรยากาศ คือตาแสบคือสีตาแสบแล้ว ยังบ่ซิมอยู่พี่น้องยังบ่ซิมอยู่เอียงมัน เอียงอีก โอ้ยเบาเด้อเปียกไข่ โอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องครับ เจ๊ยาวครับเจ๊ยาว เป็นเรื่อง ขับรถหาร้านอีกบัดนี้แม่นครับผมขับรถหาร้านเขาขับรถหาร้านจริงๆตอนแรกก็ ไม่ตอนแรกไป search ดูอยู่อาม่านะอาม่ามันปิดไปแล้ว อาม่าชาบูเราเคยมากินมันอร่อยเนาะ เราก็เลยมานี่แหละครับพี่น้องอยู่หน้าเทคนิคตอนนี้อยู่ตรงข้ามเทคนิคยโสธร กุ้งโอ้กุ้งฟรีป่ะ ซื้อโอ้ยยังมัน อ๋อ นะฮะ ฮะ สวัสดีคุณดู60ท่านนะครับพี่น้องครับ ไอเอา กุ้งมาอะไรนะมาอะไรกุ้ง เพียงเลยเอาลงเลยลงเลย พี่ยาวสวยเขาบอกพี่ยาวสวย เขาจะว่ามาอยู่เขาจะอีกแล้วมัน พี่ยาวกินยังไงก็ไม่อ้วนดีนะมัน
โอ้ยพี่น้องมาเด้ออ้วนอยู่เด้
เหรอ นี่ฮะ ส่วนบาร์หน้ามากพี่น้องแล้วเราบ่ได้มานะครับเนาะ
น่ากินอยู่นะ
โอ้ คอนโดป่ะนี่
นี่หมูนะคะ
อะไรนะ
หมู
หมูป่ะ
เออมันจะเจ้าลงลง
กิน ร้านนี้คนเยอะอยู่นะ
เอาจานแล้วขยิบมาเลยดิ
โอ้คือไก่เพ่งเถอะเนาะ
น่ากินมากเลย น่ากินแห้ง
เหรอ
โอ้ยไก่เพียงค่ะ
ไก่เพ่งอะไรซื้อน่ะ
อะไรที่ซื้อแล้ว
แม่เพนสวยงามมากค่ะ <laughs> แม่เพนเด้ เขาว่าพี่เพนเด้เขาว่าแม่เพนเด้
เอากับแม่เป็นน้องบอยเนาะ
ไอ้อดนางมองซื่อๆกับอ้วนเอ้า เดี๋ยวเขาบอกว่าข่อยนางมองซื่ออ้วน
แม่นแล้วพี่น้อง้
โอ ยน้องสโนไวท์คือสิเว้าจังซั่น <laughs> อ้ายก็กินหน่อยๆอ้ายก็บ่อ้วนดอกอ้ายกินหลายอ้ายก็บ่อ้วน
จ้า จะบอกเลย
นะครับ
เดี๋ยวน้ำจิ้มมันมีหลายรส
ใช่ไหมไม่อยากได้ที่มี เต้าหู้ยี่ไม่เหรอ
อืม
นะครับ
ก็มาแบบเจ๊
นะฮะ ครั้งแรกครับผมครั้งแรกพี่ลองชิมมานะลองมาลองชิมดูนะฮะ ก็นี่แหละก็ search ดูใน Google แล้วก็มาลองชิมดูนะครับว่า
แบบ
จะอร่อยไหมยังไงก็เนาะพี่น้องเนาะ เราตั้งเป้าไว้ตัวแรกก็ไม่ใช่ร้านนี้เนาะใช่ไหม ไม่ใช่ร้านนี้นะครับผม แต่ก็
แล้วเรา
<laughs> มันเหลือหนึ่งมันเหลือร้านเดียวใช่ไหม มันเหลือร้านเดียวนี่แหละก็จำเป็นก็ต้องได้มาลองชิมดูนะครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่งแล้วมันก็แต่ว่าแซ่บอยู่
เออก็ได้กินอยู่นะของเยอะอยู่
ผู้ใดเห็นก็มีแต่ วียาย ก็หลายแผล
นี่ฮะ นี่ครับนี่
ก็จะบอกกระเทียมแต่ตอนแรกเขาตามมาแล้วเขาก็เลยเอาใส่
ยังนี่
สาหร่ายมาจะกิน
สาแหล่ถ้าแก่น้อยบ่ หุ่นดีอยู่ไอ้วัดว่า <laughs> ไอ้วัดว่าหุ่นดีอยู่ผมบอกหุ่นดีอยู่นะผมหุ่นดีอยู่ผมไม่พุงเนี่ย ผมไม่มีพุงนะครับ
น่ากินมากเลยนะทุกคน
ผมมีแต่ไข่ครึ่งลูก
ทุกคนมาดูนี่ทุกคนน่ากินมากเลย
ว้าว
แบบน่ากิน
กินช่วยลองกิน้ช่วยไปลองนะ
โอ แบบน่ากินโอ้แบบน่ากินโอ้แบบน่ากิน
นะครับนะครับ ได้ไหม
หิวเหรอบ่ก็อยากลงไรเนี่ย
เออมันมาอะไรด้วยตนเด้อมันมา
ฮะ
แบบนี้แหละ
เป็นแต่แซ่บแท้มาเด้อพี่น้องมาเด้อพิกัดยโสเทคนิค กินโชว์เลย กินโชว์เลยหนึ่งสาวกับหนึ่งเถา <laughs> เอาไปบ่ <laughs> ฮ่าฮ่าอะไรกันเจ้า บอกบาปข่อยได้ไปลองข่อยบ่อ้วนเด้อข่อยกินหลายซื้อเด้ โอ๊ตเป็นคนที่กินเยอะนะครับแต่ไม่อ้วนนะคุณเนี่ย โอ๊ตเป็นคนที่กินเยอะนะแต่ไม่อ้วนนะ โอ๊ตเป็นคนที่กินเยอะแต่ไม่อ้วน
ผู้ใดมา
ข่อยเลยว่า
อ๋อนั่นพ่อยังตักว่าก็มีแนวตัก อืม
อืมน้ำซุปแซ่บ
เป็นไง อร่อยไหม
ใช่วันจิ้ม
ตอนนั้นพ่อยังตักก็มีแนวตัก
ตามคุณเด็ก
ซึ่งมันไม่น่าตาค่ะ
เดี๋ยวไปอยู่อีกแล้วว่า
มันคืออะไรวะ มันคืออะไร
เห็นนี่ด้วยเห็นว่า
วางเลยนี่ไปกินผู้เดียวดิ
บ่เอิญ
เหรอ ยั่วอีกแล้วพี่เอ้า พี่เอ้ายั่วอีกแล้ว
แล้วให้จะอะไร
ฮะ
เป็นนางผู้สูงได้ไหม
ไปดิไปเดินไปเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่รู้อะไรหรอก
ลูกไส้คอยเล่น้องแม็กแล้วกัน อหย่างมันคืออย่าง
โอ้ยเสียแค่นั้นกินแล้วมา
มันคืออะไร
ไอ้ซูซี่แหม
ว่า ปวดแขน
เลิศอยู่นะ
แหลกสายแหลกครับสายแหลก จะอยากกินโชว์นะ
ผมห่วงห่วง สิบอกค่ะ
อุ้ยถ้าจะไปเที่ยงแล้วพอดีเลย
กินแย่งกันพี่
ฮะไปนั่งคุณบ่
กินแย่ง
นะ ถ้าเจ้าปิดเพลงแล้วพอดีเลย เปิดเพลงใหม่
ให้ผมกินได้ไหม
เหรอ อะไรอ่ะ เหรอ ช่วยนะ
อืม
กินโชว์หน่อย
ไหนห่อนห่อน
เหรอ
ห่อนไหน
ทำไมอ่ะ
อยากไป
อู้ยังอยู่แบบพี่น้องฉันต่อให้ก่อนฉันต่อให้ก่อน
โอ้ยยังไง
ฮะ
ยังไง ถ้าเราจะไปล่าบ่ จะไปล่าบ่
ไม่รู้ เขาก็ว่าอะไรอ่ะ น้ำจิ้มอร่อยใช่ไหม น่ะ
ชิมเลย
ชิมดูเนี่ย ไม่ก็ อร่อยอ่ะ
อร่อยเยอะ
โอ้ยไล่กับไล่พี่น้องไล่กับใจไป น้องเดียกินทั่วเลยหนู
คนบอกว่าอะไรนั่นด่วน
ฮะ
เอฟซีมาไหลด่วน
แม่นมาพี่น้อง
อย่าวางสั่นเถอะ
เอฟซีมาไหลด้านด่วนด้วยผิวมันมา
โหนเบิ้งโหนโหนเนาะ โหนเบิ้งเนาะตอนนี้เนาะ บ่โห บ่ถ้าโหนเบิ้งจะขึ้นมาบอกมันบ่ได้เบิ้งหรอก
ว่าคุณโทรมาหาเมียอยู่ไหน
ว่า
โทรมาเสียอยู่ว่าเมียอยู่ไหน
ยั่วกันหน่อยยั่วกันหน่อยเร็ว
เดี๋ยวชิมอันนี้ดู
ก็ลูกนี้แน่ไฟอ่อน
อืม
อ่า
อร่อยทุกอย่างเลย
โอ้ หายแล้วถึงงานแล้ว โอ้ยเนี่ยมันอ้วนจะมาเนี่ยกูจะมาเนี่ยมันอ้วนเนาะ ชีมันอ้วนได้ชีน่ะ ใช่ไหม ไม่ชีมันอ้วนใช่ไหม
ชีสไม่อ้วนหรอกวันเดียวเอง
มือเดียวเองเมื่อวานวางสิแหละ
เอาขึ้นมาละนวล
ไม่เมื่อวานก็ว่าอย่างนี้แหละ
ที่เดียวป่านั้นอยู่ก็เห็นแล้วตา อ๋อที่คีบอาหารคืออันนี้ไงของใครของมันอ่ะ อันเบิ่งแล้วนี่น่ากินอาหารมากเลย
ไหน
นี่มีไห่ทุนโตไงเอาตัวนี้ไปเคียบ
คนโหนต่างนะ
อันนี้คือบอก
อ๋อยายเพี้ยนกุ้ง
เออ ผมไปแล้วตั้งแล้ว
นี่ไงปลาหมึกยังไม่ได้เอาลงเลยโอ้ยลืมกินปลาหมึกลืม
ตั้งไหนบ้างเนี่ย
ตั้งหรือเปล่า โอ้ยขาตั้งกล่องกับบอมานำเนาะ
ลืม
ก็ตั้งก็เจอพวกนี้เลย
กินโทษกินโทษนะจะลงอะไรแล้ว
เว้ย ที่ลงไม่แท้
สิกินแล้วขอหิว อยู่กับพี่น้องมาโดนแล้วพี่น้องทำไรอะไร
กุ้งเยอะมาก กุ้งจะบอก
อะไรเอาอะไรมาล่ะ
ฮะ
เอาใส่ใส่ เอาลาพี่น้องกันเร็ว
เอาขึ้นล่ะ
ลาพี่น้องกันเร็ว บอไม่ใช่เป็น เหตุบาปพี่น้องแล้วพี่น้องแล้วก็จะว่าหิวน้ำเนาะ
เจ้าของ
เอาอีหลี
อันนี้ว่าทางเขาจะที่หลัง
หิวป่ะพี่น้องหิวไหมพี่น้องว่าจะแสบพักกันอยากน้ำเขาจะว่า
ว่าหิวเขาจะว่า
ลาลาสาวสาวลาลา
อุ้ยมันฟินน่ะ อืมอุ้ยอยากให้ลูกมากินมันมีชีสนำ
เอาผ้าลูกมา
ต้องมา อืม ลูกเขามา
เราลาพี่น้องก่อนเนาะ โอเคครับพี่น้อง ไลฟ์นี้จะลงแล้วนะครับผมจะลงแล้วนะฮะ เสียลงแล้วครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ ขออนุญาตลาไปก่อน
เพิ่นหิวที่เนาะเพิ่นหิวพี่น้องเพิ่นหิว
ฮะ หิวแล้วพี่น้องหิวแล้วตอนนี้นะฮะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตยาว Channel ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจกันพี่น้องครับผม เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับไลฟ์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ